ตึงก็จะบอกว่าเขาเข้ามาเพื่อ เผลอๆนะเขาเขาอาจจะเข้ามาแบบช่วยฮีลใจช่วยชุบชูใจคุณในช่วงเวลาที่คุณยังยังแบบ ติดกับ อะไรบางอย่างอะที่ยังแบบสตั๊กอะเออเหมือนแบบ ไม่ว่าจะอย่างเช่นเรื่องการงานการเงินหรือเรื่องความรู้สึก ประมาณนั้นอะ อืมความรู้สึกที่คุณรู้สึกแบบช่วงเวลาที่คุณรู้สึกเหนื่อยยากทุกข์ใจ อืมประมาณนั้นเลยอะค่ะหรือแบบมีความเครียดบางคนมีปัญหาเรื่องการเงินก็ได้นะประมาณนี้คนนี้เข้ามาช่วยเหลือ support สนับสนุนคุณมาเป็นกัลยาณมิตรให้คุณ <laughs> คือต้องบอกเลยนะว่าทั้งสองใบเนี้ยจริงๆอะ คือเป็นพลังงานที่คุณกำลังแบบ challenge สุดๆอะ แต่เราถามใช่ไหมคะว่าสัญลักษณ์อะไรที่คุณจะรู้ว่า คนเนี้ยเอ้ยเป็นคู่คุณอะไรแบบเนี้ย เป็นคู่แท้เป็นเนื้อคู่คุณคือออกมาแบบ สอดคล้องกันเลยอะค่ะมันจะคือเขาเรียกว่าเขาจะเข้ามาในช่วงเวลาที่คุณแบบต้องการได้รับการช่วยเหลือหรือเยียวยาประมาณนั้นพอดีอะอืม บอกเลยนะว่าเขาจะเป็นที่พึ่งให้คุณได้อะ